ราชสีมานะครับ
เหลือนิดเดียว
ท่านใดประสงค์จะสมัครสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับเพียงแต่มีบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แต่วันนี้หากยังไม่พร้อมก็ มาลงทะเบียนไว้นะครับ ร่วมกิจกรรมกันนะครับ พรรคก้าวไกลนครราชสีมาเรา มีทีมงานนะครับ ลงพื้นที่นะครับพบปะสมาชิกทุกท่านนะครับ มีปัญหาหรือ มีข้อเสนอแนะอะไรก็แวะมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้พรรคก้าวไกลนครราชสีมา มีทีมงานของทางด้านกฎหมายนะครับ มีทีมงานของทนายความแล้วก็คณะทำงานแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินนะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินในเขตพื้นที่รับของตัวเองนะครับ เข้าแวะเข้ามาปรึกษาหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ
มากนะครับเนาะเรื่องก้าวไกลขอบคุณมาก มากเลย ไม่รู้จะตอบแทนยังไงขอให้เราได้เข้าไปทำงาน
ขอบคุณนะครับ วันนี้ที่